ทางด้านสมาคมกีฬาจักรยานก็เดินหน้าเฟ้นหานักปั่นเยาวชนจากศึกชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ สาม ครับ จากการที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยร่วมกับเทศบาลตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี จัดแข่งขันจักรยานประเภทถนน และเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ สาม ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ มีนาคม โดยประเภทถนนใช้เส้นทางภายในอำเภอโป่งน้ำร้อน ส่วนประเภทเสือภูเขาจะใช้เส้นทางภายในอ่างเก็บน้ำคลองพระพุทธโดยทางสมาคมได้พิจารณาคัดเลือกนักปั่นเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี เพื่อพิจารณาคัดเลือกไปโอลิมปิกเยาวชนฤดูร้อน สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศเซเนกัล ทั้งประเภทถนน เสือภูเขาและ บี เอ็ม เอ็กซ์ ซึ่งในประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ ได้พิจารณานักกีฬาจากสนามที่ หนึ่ง และ สอง ไว้จำนวนหนึ่งแล้วครับ ดังนั้นสนามนี้จึงเป็นคิวของนักปั่นประเภทถนน และเสือภูเขา Cross Country และ Eliminator หากผลงานโดดเด่น หรือว่าคว้าแชมป์มีโอกาสติดทีมชาติไทยนะครับ นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็บอกว่ามีนักปั่นเข้าร่วมนับพันคน ซึ่งจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนทั่วไปรับทราบว่าอำเภอโป่งน้ำร้อนมีของดีมากมายครับ นักปั่นและผู้ติดตามมาเยือนรับรองว่าต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับ ส่วนทางเทศบาลตำบลทับไทรเป็นเจ้าภาพปีที่ แปด แล้ว ในปีนี้ได้จัดเตรียมความพร้อมทุกด้านโดยเฉพาะเส้นทาง ก็ทราบว่ามีนโยบายคัดเลือกนักกีฬารุ่นยุวชนเยาวชน เพื่อพิจารณาคัดเลือกเป็นทีมชาติไทยไปแข่งยูธโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบหก ครับ ดังนั้นจึงได้จัดทำเส้นทางใหม่ปั่นออกไปถนนด้านนอก ซึ่งท้าทายความสามารถมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นการเอาใจนักปั่นวัยรุ่น และวัยเก่าที่ต้องการความท้าทายนั่นเองครับ